มาค่ะพี่น้องบัดทีนี้ มาแกงหน่อไม้เด้อแกงหน่อไม้กินมื้อนี้อากาศสลึมสลือคือ เป็นหยังแกงแต่หน่อไม้แม่นบ่ มันมักนะยายเข็มมักยายเข็มก็เลยแกงหน่อไม้ แกงไปแล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะวันนี้อันนี้น้ำยานางเด้อน้ำยานาง น้ำยานางแต่มื้อนี้บ่มีหน่อไม้สดเลยเอาหน่อไม้กระป๋องเนาะค่ะนี่ หั่นไว้แล้วเรียบร้อยหั่นแล้วเราก็ล้างแล้วเนาะ ล้างแล้วเราก็ เอาขึ้นมาแบบนี้ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไป ถ้าน้ำยานางนี่น้ำยานางเนาะถ้าน้ำยานางนี่เราก็ อันนี้เป็นน้ำยานางที่เป็นน้ำยานางสดเนาะยายเข็มปั่นเอา บ่มักถ้าผู้ใดมักสะดวกก็ใส่ยานางกระป๋องก็ได้เนาะ น้ำยานางกระป๋องรู้สึกว่ามันสิบ่ค่อย เข้มข้นจังใดบุเนาะยายเข็มก็เลยใส่น้ำยานาง ใส่แบบใบเนาะเอามาคั้นเอาเองแต่ว่าบ่ได้คั้นดอกปั่นเอา เอาลงไปเลยเนาะนี่ เดี๋ยวรอให้เดือดเนาะแล้วเฮาสิมี รอให้มันเดือดแล้วเฮาก็สิมีนี่ มีเห็ดนำเนาะพี่น้อง มีเห็ดแล้วก็ อันนี้ก็ ผักขากับผักอีตูล้างไว้แล้วเด็ดแล้วก็ล้างแล้ว ใส่ไว้ ถ้าใส่ไอ้เป็นขั้นตอนสุดท้าย รอให้หม้อเดือดแป๊บนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ระหว่างที่รอหม้อเดือดเนาะค่ะนี่เด้อ มันมี บางคน ก็มันก็เป็นสูตรไผสูตรมันน่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็ถามว่าแกงแบบใดให้เข็มก็แกงแบบนี้แหละ อันนี้ก็คือ พริกแกงมันสิใส่พริกแกงนะ พริกแกงนี่ก็คือตำ กระเทียม แล้วก็ หอมกระเทียม พริกหอมกระเทียมนะคะแล้วก็ ตะไคร้ แล้วก็มีข้าวเบื่อข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำมันเนาะ ข้าวเหนียวที่เขาแช่น้ำ ใส่ลงไป ข้าวเหนียวอันนี้ใส่บ่หลายเนาะถ้าใส่หลายมันก็สิ ถ้าเขาใส่หลายมันก็สิเหนียวหลายเด้อพี่น้องเขาใส่พอประมาณ แล้วแต่คนมักแต่คนมักเขาก็ใส่ หนาเขาก็ใส่หลายเนาะ ไอ้เข็มบ่มักบ่มักเหนียวมากเขาก็ใส่ประมาณนี้แต่เขาต้องค่อยคนเด้อ เพราะว่า ถ้าเกิดไฟแห้งเนี่ยมันจะติดก้นเนาะข้าวเหนียวเนี่ยมันจะเป็นแป้งมันจะติดอยู่ก้น นี่แหละเนาะค่ะ อันนี้ กำลังเดือดแล้ว ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าน้ำหน่อยเราก็สามารถเติมน้ำเข้าไปอีกได้เด้อพี่น้อง เติมอีกจักน้อยเนาะ เพราะว่ามันก็จะข้นเกินไป เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็สิใส่ปลาร้านะ เดี๋ยวหากันเด้อ ปลาร้าพุ่นนะ มีหลายยี่ห้อเด้อพี่น้อง ปลาร้าใส่ยี่ห้อได้นอน ใส่อันนี้ก็ได้ของพี่ไม้ ไม้สูตรใหม่ยังไม่ได้ลองเลยนะ พี่ไม้สูตรใหม่ ลองพี่ใหม่เนาะเฮา บ่ได้ค่าโฆษณาดอก แต่ว่า มากิน <laughs> มากิน แต่ว่ามันก็ แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง ก็เลย เพิ่งซื้อมาแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อขอโทษเด้อ นี่เนาะพี่น้อง ปลาร้าพี่ใหม่นี่ก็ซื้อมาขวดละ 40 42นะวันนั้นมื้อนั้นแขกเขาลดให้ เหลือขวดละที่จริงมัน42แกบอกว่าฉันลดให้เธอนะเหลือ40% ว่ะ สินค้าประจำนะ เพิ่นก็เลยลดให้ เดี๋ยวกันนึ่งข้าวเหนียวอันนี้แกงหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวสินึ่งข้าวเหนียวที่หลังเนาะ ที่จริงมันต้องนึ่งข้าวเหนียวก่อนเด้อพี่น้อง ขั้นตอนก็ไม่ได้มีหยังมากดอกแต่ ถ้าเฮามี ฟักทองเฮาก็ใส่ไปเนาะบักอือน่ะแต่ว่า ยายเข็มหาบ่ได้ยายเข็มไปใส่แค่นี้แหละ แต่ถ้าเป็นหน่อไม้กระป๋อง รุ่นนี้ มันบ่เปรี้ยวเด้อพี่น้องเนี่ยหน่อไม้รุ่นนี้ เอามาแกงสองเที่ยแล้วมันบ่เปรี้ยวมันโอเคมากเลย แต่เฮาต้องมาหั่นเอาเองมาหั่นแบบนี้ อันนี้บ่เปรี้ยว แซ่บ แต่ว่าถ้าเป็นหน่อไม้สดนี่มันสิได้รสชาติอีก มันจะได้รสชาติที่ดีกว่ากันเนาะถ้าเป็นหน่อไม้สดมันสิ อร่อยกว่านะ เริ่มเดือดแล้ว ใส่เห็ดเลยค่ะ นี่ ใส่เห็ดลงไปโอ้เดือดเร็วแท้วะ เบาไฟก่อน ใส่เห็ดนะคะ นี่ ใส่ลงไป แต่ตอนที่เราตำน้ำพริกตำ พริกแกงนี่เนาะ ยายเข็มใส่ ยายเข็มใส่เกลือไปหน่อยนึงเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปลาร้าเราต้องระวังด้วยนะ ต้องระวังว่า เพราะว่าเราใส่เกลือไปเพื่อให้มันแหลกง่ายเนาะเพราะว่าเกลือมันสิสากว่าเวลาเราตำข้าวเบื่อนี่ มันก็สิแหลกง่ายแต่ถ้าเกิดว่า เราบ่ใส่เกลือมันก็สิแหลกช้าจักหน่อย น่ากินน่ากินน่ากินเห็นบ่เข้มข้น โอ้ มันจะแซ่บมันจะแซ่บพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อบัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าลงไป พอละ ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน บ่พอเราเติมได้เนาะแต่ว่าถ้ามันเค็มแล้วมันคืนยาก ชิมหน่อย นัวนัวนัว นัวพอดี เผ็ดก็พอดี รสชาตินี่เราก็ต้องปรุงเอาตามใจตัวเองอะเนาะพี่น้องปรุงเอาว่าเราสิเอาเค็มเอาอิหยังจั่งใดแต่ว่า แล้วแต่เราเลย ตามใจชอบ เดือดแล้ว อยู่เมืองนอก กินอิหยังก็บ่แซ่บ มันก็ต้องหาอิหยังแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย คนอีสานเนาะ ไปอยู่ไสมัน ใส่ผักอีตู่ใส่ใบแมงลักกับชะอมลงไปนะคะ แมงลักผักอีตูกับผักขาด้วยค่ะ ผักอีตูโอ้ แมงลักกับชะอมลงไป ถ้าพอใบแมงลักสลดเนาะใบแมงลักกับใบชะอมเนี่ยสลดเฮาก็ ปรุงเฮาก็อันพอเลยพี่น้อง ปรุงลงจากเตา มันจะข้นจักหน่อยแล้วเนี่ยมันต้องการน้ำนิดหน่อยนะเนี่ย ให้เข็มต้องเติมน้ำจักหน่อยมั้ง แป๊บหนึ่งเอาน้ำในกานี่แหละ น้ำในกา เติมลงไปนิดหน่อย น่ากินบ่พี่น้องน่ากินมากๆเลยอ่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆเอ้ยแบบที่นี่ เข้มข้นมากๆเลยพี่น้องนะเบิ่งนี่ บ่ได้มีหยังยุ่งยากเลยเห็นบ่ เฮาอยากใส่ผักหยังเฮาก็ใส่ไปตามที่เฮา อันนี้คือแกงหน่อไม้นะคะ แกงเปิดก็ว่าได้แกงเปิดแกงอีสานก็ว่าไปเนาะ มันก็มีสูตรไผสูตรมันแหละเนาะสูตรยายเข็มเฮ็ดง่ายๆจังซี่ล่ะ บ่ยุ่งยาก ชิมอีกก่อน อร่อยอร่อย อร่อยเหาะ อร่อยเหาะ มาเด้อบัดที่นี่กินแกงหน่อไม้นำกัน เสร็จแล้วนะคะ รสชาติโอเคเลย ผงชูรสแล้วบ่ต้อง พอยายเข็มมากินผงชูรส ปิดไฟค่ะ ซ่อน เสร็จแล้ว มีแค่นี้แหละพี่น้อง แค่นี้ก็อร่อยได้เห็นไหม จัดไป ต่อไปก็ให้ยายเข็มหนึ่งเข้ากันด้วยพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้สูตรยายเข็มนะคะ ก็ บ่มีหน่อไม้สดก็ใส่หน่อไม้กระป๋องแต่กระป๋องนี่มันโอเคยายเข็มชอบ เอามาลองหลายแบบแล้วแต่ว่าบางแบบมันจะออกแบบเหมือนหน่อไม้ดองมันจะออก มีกลิ่นเปรี้ยวๆเนาะอันนี้มันบ่มีกลิ่นก็โอเคค่ะ มาพี่น้องเดี๋ยวมากินนำกันเนาะค่ะ